5 เคล็ดลับในการจัดทรงผมให้ดูหนามีอะไรบ้างมารับฟังในคลิปเลยจ้า สวัสดีค่ะ ช่อง PLEArN นะจ๊ะ PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ วันนี้นะจ๊ะก็อยากจะมาบอกเรื่องเทคนิคการจัดแต่งทรงผมให้ดูหนานะสำหรับใครที่แบบว่าไม่มั่นใจใช่ไหมคะ เราสามารถเพิ่มความมั่นใจนะในการแบบจัดแต่งทรงผมปิดแบบว่าตรงส่วนบริเวณที่เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือปิดบริเวณที่เรามีอาการผมบางนะ มีวิธีไหนบ้างนะจ๊ะ สามารถดูแลแล้วก็ทำด้วยตัวเองได้มีอะไรบ้างนะ เรามาเริ่มเคล็ดลับที่1กันเลยจ้ะแต่ก่อนอื่นนะยังไงนะทางช่อง PLEArN ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเคล็ดลับที่1จ้ะเคล็ดลับที่1นั่นก็คือการเลือกแชมพูแล้วก็ครีมบำรุงผมนะหรือว่าเป็นกลุ่มครีมนวดผมนะที่เหมาะกับสภาพเส้นผมและหนังศีรษะของเรานั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าการที่เราเลือกแชมพูหรือว่าครีมนวดเนี่ยหรือผลิตภัณฑ์ในการจัดแต่งทรงผมเนี่ยที่เหมาะกับสภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเราเนี่ยมันก็จะลดเรื่องอาการที่แบบว่า อาการเรื่องผมลีบใช่ไหมคะหรือว่าแบบช่วยทำให้ผมเราเนี่ยดูหนามีวอลลุ่มได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็เป็นแบบตัวช่วยที่สำคัญเหมือนกันนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพอเวลาหลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือควรจะมีการใช้พวกกลุ่มครีมบำรุงผมใช่ไหมหรือว่าเป็นพวก hair coat ที่ช่วยเรื่องบำรุงบริเวณปลายผมเพื่อที่จะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการจัดแต่งทรงผมของเราให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะจ๊ะต่อไปจากเคล็ดลับที่2นะนั่นก็คือทรงผมที่ดีสามารถช่วยปกปิด ผมบางได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการที่จะแบบว่าปกปิดนะบริเวณที่เรามีอาการผมบางอยู่เนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องอาศัยฝีมือนะแล้วก็ทักษะของช่างตัดผมของเรานั่นเองนะจ๊ะช่วยในการที่จะแบบว่าทำให้ผมเราดูมีวอลลุ่มดูหนากว่าเดิมอาจจะยกตัวอย่างเช่นการตัดทรงที่แบบว่าบริเวณปลายนะคะเป็นบริเวณปลายผมตรงเนี่ยหรือว่าการปล่อยให้ผมบางบริเวณใดบริเวณหนึ่งเนี่ยมีความยาวที่ยาวกว่านะก็จะช่วยเรื่องปกปิดบริเวณที่เรามีอาการผมบางอยู่ได้นั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทรงผมเนี่ยนะคะก็มีความจำเป็นนะแล้วก็มีความสำคัญมากๆในการที่จะช่วยเรื่องปกปิด บริเวณที่เรามีอาการผมบางอยู่นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปจากเคล็ดลับที่3นะจ๊ะเคล็ดลับที่3นั่นก็คือการจัดแต่งทรงผมให้ดูดีนั่นเองนะคือจริงๆเนี่ยเรื่องการจัดแต่งทรงผมเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องมีตัวช่วยเช่นพวกกลุ่มมูสหรือว่าเจลในการจัดแต่งทรงผมนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็ต้องดูในสูตรที่เราใช้แล้วไม่มีอาการระคายเคืองหรือไม่มีอาการแพ้ หรือว่าเป็นสูตรที่ไม่ทำให้เรามีอาการผมร่วงนั่นเองนะจ๊ะก็ลองเลือกกันดูนะจ๊ะในสูตรที่เหมาะกับสภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเรานั่นเองนะพอเวลาหลังจากที่สระผมเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราก็อาจจะสามารถใช้ไดร์นะคะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการเป่าผมให้ผมเราดูมีวอลลุ่มได้ด้วยนะตัวนี้ก็คือสามารถช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะจ๊ะต่อไปจากเทคนิคที่4นะอันนี้ก็คือวิธีการเปลี่ยนการแสกผมเนี่ยนะคะจากบริเวณที่เราเคยแสกสมมุติเราเคยแสกข้างขวาเราอาจจะเปลี่ยนเป็นมาแสกข้างซ้ายนะคะมันก็จะช่วยทำให้แนวการวางตัวของเส้นผมเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะมันก็จะทำให้ดูมีวอลลุ่มมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะหรือแบบสาวๆอาจจะใช้วิธีนี้นะในการแบบเวลาเราปล่อยผมใช่ไหมเราก็อาจจะแบบว่าเปลี่ยนแสกเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นจากขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาบ้างมันก็จะช่วยเรื่องการเพิ่มวอลลุ่มแทนที่เราจะแบบแสกข้างใดข้างหนึ่งเป็นประจำนั่นเองนะจ๊ะก็ลองไปใช้กันดูเนาะต่อไปจ้าเทคนิคสุดท้ายนะเทคนิคที่5นั่นก็คือการเปลี่ยนสีผมนั่นเองนะจ๊ะซึ่งการเปลี่ยนสีผมเนี่ยมันก็จะทำให้มีสีเนี่ยคือมาช่วยเรื่องการปกปิดความบางของเส้นผมได้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกสีผมเนี่ยก็คือมีความสำคัญมากในการที่จะช่วยเรื่องปกปิดอาการผมบางของเราได้ด้วยนะก็ลองไปดูเลือกสีที่เหมาะสมกับสภาพเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะแล้วก็เลือกให้ตรงกับความต้องการของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะในการที่จะดูแลแล้วก็เรื่องจัดแต่งทรงผมด้วยตัวเองนั่นเองนะจ๊ะที่ทำให้ผมเราดูมีวอลลุ่มแล้วก็ดูหนาขึ้นนั่นเองนะจ๊ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปเนาะสาเหตุของอาการผมร่วงเนี่ยมีหลายสาเหตุมากๆนะจ๊ะยังไงนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนละกันเนาะสำหรับวันนี้นะจ๊ะช่องเพลินผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะจ๊ะยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะมีเคล็ดลับในการดูแลตัวเองแล้วก็คนที่เรารักกันนะคะยังไงก็ช่องเพลินวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย